จะดูครับผม อาจจะหวงไข่อยู่ครับผม งูตัวนี้ โอ้ อันตราย อันตราย เดี๋ยวออกไปก่อนครับผม โอ้โห ผลงานรวมครับผม ปะทู นี่ของพรานผลครับผม
ก็พรานภูมิรวมกันครับ พรานภูมิรวมกันนู่นนะ
นู่น นี่ของพรานแอดครับผม
สองตะกร้า สองตะกร้า ได้คนละตะกร้า
สองของป้าป้าลุงลุง
ครับ
ตาตาครับผม โอ้ มีแต่คนได้หลายๆ ครับ ล้นตะกร้าเหมือนเก่าครับผมวันนี้ สวัสดีครับผม วันนี้จะพาพี่น้องมาหาเห็ดเขาอังคารนี่ครับ ครั้งที่ 4 ของผมครับผม วันนี้มาทางนา ขึ้นมาแล้วครับผม ขึ้นมาบนเขาแล้ว ก็ถือว่าเห็นอยู่ครับผม ก็ถือว่างอกอยู่นะ นี่เห็ดน้ำหมากครับ ยังสวยๆ ครับ พอได้ครับนี่ เก็บมาสามสี่ดอกแล้วครับ ก็พอได้เห็นเรื่อยๆ ครับผม เขาเพิ่งเข้ามาเนาะ เดี๋ยวหากันต่อครับผม ผลอยู่ฝั่งขวามือ เขาลูกนี้ก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ครับผม เห็นเห็ดน้ำหมากครับ สองดอกครับผม ข้างบนไม่งอกเลยครับ งอกแต่ข้างล่าง ขึ้นไปทางบนยังกี่มีงอกสักดอกเลย เอาครับ เก็บ เก็บอย่างเร็วครับ นี่ดอกหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ อยู่ทางในเลย เห็ดน้ำหมากก็กินอร่อยครับผม ไป เก็บไส้เดือนครับผม พี่น้อง เจอเห็ดหน้ามอมครับผม สามสี่ดอกครับ ยังเห็ดแหล่กับลูกนี่ นี่คือเห็ดหน้าแหล่ นี่ครับ นู่นอีกดอกหนึ่งครับ แล้วก็ตูมนี่ครับ ดอกตูมมัน นี่กำลังบานๆ นี่กำลังโรยหรือเปล่าดอกนี้ครับ ปาด อันนี้ตูมครับผม สวยงาม นี่ดอกใหญ่ครับ โอ้ หมดแล้วครับผม โอ้ นี่ดอกตูมมันกำลังออกเต็มเลยครับ ดอกตูมๆครับ โอ้ กำลังขึ้นใหม่ๆเลย สามสี่ตูม นี่เลยครับ อร่อยครับ กินกรุบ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 ดิ เอ้า ให้เดินหากัน ก็เริ่มเห็นเรื่อยๆครับผม โอ้โห นี่ เจอดอกใหญ่ๆ โอ้โห เห็ดน้ำหมาก ดอกจังใหญ่เลย เห็ดอะไรนะ นี่นะ เนี่ยพี่ เนี่ย อะไรเนี่ย ครับ โอ้โห ผมก็ไม่รู้เรื่องเห็ดเท่าไหร่
อันนี้มันเห็ดอ้ายนี่
ไหน นาแล นาแล อ้าว ใส่ตะกร้าครับ เพิ่มพูนมาหลายคันแล้ว โอ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง เกือบเดินผ่านไปเลยเด่น โอ้ ไม่ใช่ดอกเดียวเลยนี่ ว่ากันหกเจ็ดดอกเลยนี่เนี่ย โอ้โห เจอแหล่งเลยครับ เจอแหล่งแล้ว นี่ เอาไปแกง ที่แรกว่าจะเห็ดน้ำหมากครับ
นี่แหละ
เออ นาแลเด่นนั่นน่ะ เอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เลย ผมก็เรียกเห็ดน้ำหมากไปเรื่อย โอ้ พี่น้อง เจอเห็ดนาแลหรือเปล่า คือเห็ด นี่ อันนี้เห็ดนาแลครับ แต่อันนี้เห็ด เหมือนเห็ดข่าครับผม ว้าว หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก ห้าดอกครับผม เก็บเห็ดนาแลก่อน ดอกเหลืองๆนี่เป็นเห็ดอะไรเนาะ เห็ดข่า เห็ดอะไรเนี่ย กินได้ครับ ทั้งสองดอกครับผม โอ้ สงสัยจะไปเห็ดนาแล นี่ ก็ได้คือๆกันแล้วครับผม คอนตะกร้าละ วันนี้เอาตะกร้ามาสองอันครับ สองใบ นี่หนึ่งดอกครับผม นี่ ดอกสวยๆเลยดอกนี้ โอ้โห พี่น้อง เจอเห็ดขาหรือเปล่านี่ นี่ เห็ดอะไรแหละ เหลืองๆ ครับ โอ้ เต็มเลยนี่ ยาวไปนู่นครับ นี่ นี่ด้วย นี่ครับผม นู่นเลย ว้าว โอ้ นู่นดาน นู่น ไปทางนู้นครับ โอ้ นู่น เอา เก็บกันยาวๆ ครับผม หน่อย นี่เก็บครับ เอามานี่เลย กำลังงอกเต็มเลยครับ ใต้ใบไม้ ใต้ใบไม้ ใต้ก้อนหิน โอ้ นกลิง เยอะเลย ทางนี้นะครับ จริง หลายดอกคัน ดอกสวยๆ เลย งาม กำลังตูมๆ เต็มเลย โอ้ ดอกนี้เบ้อเร่อเลย ว้าว ยังไม่โรยด้วยครับ โอ้ เพิ่มพูนตะกร้าเริ่มเช็ดเต็มเลยครับผม มันชอบอยู่ขอบๆ ริมทางครับ ลำธารนะ นี่ ลำธารนี่ตรงนี้ครับ หาเลาะริมทางครับผม <laughs> เห็ดน้ำหมากครับ ตุ๊บหน่อยๆ โอ้ทางนู้นน่าจะมีครับ เราเลี้ยวลองไปดูครับผม โอ้โห พี่น้อง เหลืองอร่าม โอ้โห ยาวมานี่เลย นี่ครับ เหลืองอร่ามเลย นี่ ยาวมาฮอดนี่ เหลืองครับ โอ้โห นู่น นู่น แดงลูก นู่นแดงลูก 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 เออ ปะแล้ว มาเจอแล้ว เจอแล้ว เจอฝูงใหญ่แล้ว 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 ข้างบนก็ไม่ค่อยมีครับผม มันก็เดินบ่อย โอ้ ก็เพิ่งเริ่มงอก พี่งอกอยู่ครับผม อย่าไปเก็บกันครับ โอ้ ดอกใหญ่เลย มาเหลืองอร่ามเลย ใต้ซอกหินเต็มเลย โอ้ เห็นพันผลแล้วครับผม ป๊อดนี่ครับ
อีกสองดอกครับ
โอ้โห
เห็ดหน้าเหล่
มีแต่เห็ด
หน้าเหล่งามๆ เลยน่ะ นี่
ดอกใหญ่ๆ เลยเนาะ
นี่ดอกนี่ อู้ย ดูเด้อ ดูเด้อพี่น้อง
ป๊าด
อุ้ย มีแต่อย่างนี้เนาะ
จะใส่ตะกร้าผมนี่เต็มไว้ใหญ่
ว้าย ผมลำตะกร้าหาผึ้งแล้ว
ผมว่าเอามาแล้ว อุ้ย ว่าเหมือนจะ
กลับไปเปลี่ยนตะกร้าเด้อ
ครับ
จริงๆ วันนี้ต้องเอาตะกร้าใหญ่เลยนี่ ดีไม่ดีเต็มนี่แหละพี่น้อง วันนี้ไม่เหลือเท่เลย เต็มเท่เลย
เนาะ
ไปดูได้ไม่เชื่อ เต็มเท่เลย
อ่ะ เดี๋ยว
แบกกลับไปดูครับวันนี้
ก็ใหญ่ๆ กันไปหาครับผม
แบกกลับไปดูวันนี้
เอ้ย ไป นี่ทีมงานหนึ่งครับผม หกล้อมาเลยครับ ยังไม่ขึ้นไปครับ กำลังกินข้าวกัน ผมเอาเห็ดมาไว้ครับ เอาตะกร้า เปลี่ยนตะกร้าครับผม จะเอาตะกร้าใหญ่ไป เอา เอา พี่น้องครับ กลับมารวมตัวมากินข้าวกันครับผม
กินข้าวกัน
ก็ได้
ลองก็มีเลย
คนละค่อนตะกร้าแล้วครับผม
เก็บให้ดีไปครับมาวิเนาะ
ผมมาถ่ายตะกร้าครับผม
หมดแล้ว กระตาเขาหมดแล้ว
เดี๋ยวจะขึ้นไปต่อครับผม ไปหาพันธุ์ ผล
มาบ่อยอยู่หรอวะ
ไป จากที่ขึ้นมาครับผม จากไปเปลี่ยนตะกร้าครับ ไม่เห็นเห็ดหน้าแหล่หรือเปล่าครับ สองดอกครับนู่น หรือเห็ดน้ำหมากก็ไม่รู้ครับ คล้ายๆ กันครับ จับผิดจับถูก โอ้โห นี่เดี๋ยว ดอกใหญ่มัน เห็ด เขี่ยดูครับ สามดอกครับ ดูกันเรื่อยๆ ครับผม ต้องหาช้าๆ ครับผม หาไวหาไม่ได้ดอก ไม่ค่อยได้เห็ดครับ ต้องเดินดูช้าๆ ข้างหน้าน่าจะมีนะนี่ เอา เดี๋ยวไปลองหาข้างหน้ากันครับผม
ข้างล่างเดินขึ้นมา
นะครับ เจอคนหาเห็ดด้วยกันครับผม ได้เกือบเต็มตะกร้าครับ เอา เดี๋ยวเราจะไปดูงูครับผม เพราะว่าพี่แกเห็นงูกะบะครับผม เหมือนจะกกไข่ด้วยนี่เนี่ย พี่นี่ดอกหนึ่งพี่ เก็บเลยครับ <laughs> เอา เดี๋ยวเราลงมาดูกันครับผม ว่ามันจะอยู่บ่อนเก่าหรือเปล่าเนาะ ตามพี่เข้าไปเลยครับผม เอา พี่น้อง เดี๋ยวดูกันครับผม รอยเขี่ยเต็มเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เต็มแล้วเนาะ เห็นแล้ว โอ้โห พี่น้องเอ้ย มาเจอไอ้สัตว์ร้ายครับผม วางไข่อยู่นะครับ งูกะปะครับผม อุ้ย ไม่รู้จะถ่ายเห็นไหมเด้อครับผม เดี๋ยวผมซูมกล้องให้ดูครับผม เอากล้องซูมให้ดู <laughs> เหมือนเห็ดไข่ระโงกเลย ไข่มันครับ โอ้ ใครไม่รู้เรื่องครับ เอาเด้อครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายซูมให้ดูครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ตัวมันครับผม ตัวส่ำนิ้วมือนี่ นี่ครับไข่มันครับ โอ้ อันตรายครับผม นี่ จะดูครับผม น่าจะหวงไข่อยู่ครับผม งูตัวนี้ โอ้ อ๋อ อันตราย อันตราย เดี๋ยวออกไปก่อนครับผม โอ้ พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วขนลุกเลย เฮ้ย ครั้งแรกครับ ไปเห็นอยู่ตะกอหน่อโจดครับ กอเลี้ยง ครั้งนี้พี่เขาบอกครับผม มันกกไข่ด้วย อันตรายแท้ๆ เลยแหละ ผมว่านะ โอ้ เอาเดี๋ยวเดินหาเห็ดกันต่อครับ ครั้งนี้ไม่ได้ใส่รองเท้ามาด้วย โอ้ ควรใส่รองเท้านะครับ รองเท้าบูทหรือรองเท้าผ้าใบอะ เพื่อตะขาบด้วยครับ แมงป่องพวกนี้กันได้ครับผม แต่ผมลืมไม่ได้ใส่มา โอ้ ไปครับผม เดี๋ยวไปหากัน หมุนสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แล้วครับที่นี่ โอ้ พี่น้อง ดู เห็ดหน้ามอมครับผม ตุ้มๆ สวยๆ เลยครับ เอา เดี๋ยวเดินหากัน มันอยู่แถวเลาะไหนครับ เห็ดหน้ามอมนี่ นั่นดอกหนึ่งครับผม เห็ด <laughs> หน้าหมาก <laughs> เอา เดี๋ยวเดินหากันเรื่อยๆ ครับผม ส่วนมากมันจะงอกตามต้นไม้นี่ครับ
งอกก็เดินอย่างนี้ครับ
ครับ
มันเดินของมันเลยแหละ
อ๋อ มันเป็นที่ของมันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
คนเคยเก็บแล้วเนาะ เคยจะรู้แล้วเนาะครับเนาะ
เดินหาหัวเฮือนเนี่ยครับไม่ได้ว่าเขาสูงเนาะ
นี่ อ๋อ
ไปเก็บก่อน เขาจะไม่เข้าไปก่อนก็เองก็จะเห็นนะ
อ๋อ ครับผม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเดินเก็บเห็ดสักครู่ครับผม โอ้ เดินมาตั้งนานครับ มาเห็นหนึ่งดอก รอบนี้ไม่ค่อยถ่ายดูเท่าไหร่ครับผม ไปเจองูเลย หัวหมดเลย เขียวหมดเลยทีนี้ ทุกทีที่จะบุก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บครับ บุกป่าแหลกเลย สงสัยที่นี่ต้องระวัง <laughs> โอ้ย อีกดอกหนึ่งครับ เอา เดี๋ยวเดินเก็บสักครู่ครับผม กินตามๆ ไปนี่แหละ โอ้ น้อง ดอกยังใหญ่เลยครับ โอ้โห สวยงาม สวยงาม ได้ค่อนตะกร้าแล้ว ตั้งนานครับผม ที่นี่ไม่กล้าบุกเลย พอเห็นงูแล้ว เอา เดี๋ยวหากันแถวนี้แหละครับ ไม่กล้าไปไหนไกล โอ้ย สองดอกครับผม สองดอก สองดอก อยู่นี่นี่เอง นี่ สองดอก โอ้ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ เห็ดหางมาหรือเปล่าเนี่ย ใหญ่ ดอกน้อย นี่ เริ่มแล้วครับ เริ่มจะหลง <laughs> อันจะเขี่ยแถวเลาะนี่แหละครับผม อ๋อครับพี่น้อง มาเจอเห็ดขาเหลืองครับที่นี่ โอ้ คราวนี้เต็มตะกร้าแน่นอนครับ ยาวไปนู่นเลยนี่ ขึ้นไปทางบนด้วยครับ โอ้ นู่น อย่างหลายเลย โอ้ คักอยู่ดอกครับ นี่ สองดอก นู่น นู่น ดอกลอยๆ ก็มี นี่ นี่ เหลืองอร่ามมาทางนี้ นี่ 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 ขึ้นมานี่ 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 นี่ มาทางนี้ โอ้ เหยียบเลยวะ นี่ครับ นู่น จุกหนึ่ง เอาเร็ว เอาเร็ว เจอฝูงมันแล้วครับ เจอฝูงใหญ่แล้ว งานนี้ งานนี้เต็มตะกร้าแน่นอน <laughs> คักเลยครับ ขาเหลืองเขาเรียก ส่วนมากเขาไม่ค่อยเก็บกันครับ เผื่อใครอยากกินเนาะ ครับ ทีมดิ สนุกเลย ทำแต่ขาเหลืองไปเลย โอ้ เป็นนิยมเลยครับ กล้องเห็นไหมเนาะ ห้าหกดอกเลย ปึ๊บ กล้องเห็นไม่เห็นก็ดูนะครับ ขอโทษอภัยที ในศอก ศอกนี้อีกเนี่ย เยอะไม่เยอะ เยอะไม่เยอะ ดูเอาเอง นี่ครับ บนนี้อีก กำลังตุ่มๆ ครับ เนี่ย เอา เห็นเลย สองดอก หมดแล้วมั้ง เอานี่ มองไม่เห็นแล้วครับ ใส่จะหมดแล้ว ป๊อด ผมขึ้นวาบเลยครับ <laughs> คอนตะกร้าเลย ดู โอ้ เอา เดี๋ยวเดินไปทางบนครับผม เดินทางบนกันเนาะ เราจะเห็นครับ โอ้ นี่สามดอกครับผม ก็ถึงเวลาจะกลับบ้านนะครับผม พรานผลโทรตามแล้ว ก็ได้เวลาครับ เป็นเวลา 5 โมงพอดีครับผม เจออยู่สามสี่ดอกนะ เห็ดน้ำหมาก ปึ๊บ นี่ เรียบร้อยครับผม ก็จะเดินหาไปดูได้แล้วครับ เห็นก็เก็บครับผม ก็พอได้กิน เกือบเต็มตะกร้าแล้วครับ <laughs> โอ้ย มันมีแต่ที่ตึง ไปครับผม เดี๋ยวเขารอนาน
เอาเดี๋ยว
โอ้โห ผลงานรวมครับผม ปะทู นี่ของพรานผลครับผม
ก็พรานภูมิรวมกันครับ พรานภูมิรวมกันนู่นนะ
นู่น นี่ของพรานแอดครับผม
สองตะกร้า
สองตะกร้า ได้คนละตะกร้า
สองของป้าป้าลุงลุง
ครับ
ตาตาครับผม โอ้ มีแต่คนได้หลายๆ ครับ ล้นตะกร้าเหมือนเก่าครับผมวันนี้
เรามาก่อนเขาวันนี้ นี่ เรามาก่อนเขา
วันนี้เราเข้าเป็นคันแรกครับ ก็เลยหมานครับผม
ทุกทีคันสุดท้าย
ดีเนาะวันนี้เนาะ
แต่เห็ดเริ่มวายแล้วเด้อพี่น้อง เห็ดเริ่มวายครับ ต้องมาแต่เช้าๆ นิดนึงถ้าอยากได้เห็ดเนาะ
ใช่ครับผม
ฝากถึงคนที่อยากจะมาหาเห็ดเขาอังคารช่วงเนี่ย ขอมาเช้าๆ นิดนึง ถ้าสายผมว่าไม่ค่อยได้หรอก
ใช่ครับ อีกอย่างหนึ่งเตือนเรื่องงูครับผม
ครับ เห็นรังงู
เห็นรังงูอีกรังหนึ่ง
ชีวิตง่ายสายลูกทุ่งเดินถ่ายไปอยู่
<laughs> อ่ะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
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 ไปกลับบ้านดีกว่า
รีบกว่าได้แบ้